สูตรทำเหล้านะครับ สูตรง่ายๆ <coughs> ข้าวเหนียว 15 โลนะครับ แป้งข้าวหมากหรือว่ายีสต์นะครับ ประมาณ 40-50 ลูกนะครับ วิธีการทำนะครับ เอาข้าวเหนียวมานึ่งให้สุกนะครับ นึ่งให้สุกนะครับ อย่าให้ดิบๆสุกๆนะครับ ถ้าดิบๆสุกๆแล้วมันจะไปนอนที่ก้น นึ่งให้สุกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดนะครับ ตากแดดให้แห้ง เสร็จแล้วเราก็ไปเอาน้ำปูนนะครับ เขาเรียกว่าน้ำปูนใสนะครับ ก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยไปแช่ในน้ำปูนใสแล้วเอามาตากแดดให้แห้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เอาแป้งข้าวหมากหรือว่ายีสต์เนี่ย ขย้ำขยี้ปนกันนะครับ ปนเขาให้ดีให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วเอาไปใส่ไหนะครับ ใส่ไหใส่หม้อใส่อะไรก็ได้ที่มันเย็นๆนะครับ ใส่ไหแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3 วัน 3 วันมันจะเกิดกระบวนการของมันนะครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเข้าไปให้เกือบเต็มหรือเต็มแล้วปิดฝาไหให้ติด สมมุติว่าไหก็แล้วกันนะครับ เพราะสมัยเด็กๆก็แม่กับพ่อทำก็เป็นแบบนั้น ใส่ไหก็รัดไปสัก 3 วันนะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็เติมน้ำให้เกือบเต็ม ก็ประมาณสัก 4 วันหรือ 5 วันก็เอาไปกลั่นได้นะครับ ยิ่งหลายวันยิ่งดีนะครับ วิธีการกลั่นก็ผมก็จะมีเครื่องกลั่นเหล้าอย่างง่ายนะครับ เครื่องกลั่นเหล้าอย่างง่าย เดี๋ยวผมจะทำแล้วก็สาธิตตามขั้นตอนวิธีดู นี่คือวิธีการทำเหล้ากลั่นเหล้าเองสมัยโบราณ ซึ่งสมัยเด็กๆพ่อแม่ทำนะครับ แล้วก็โตแล้วผมก็จะทำ สมัยก่อนยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ พอมาสมัยนี้คงถูกกฎหมายแล้ว เป็นโอท็อปเป็นอะไรนะ ผมก็เลยอยากจะเผยแพร่ความรู้นะครับ ใครอยากทำนะครับ ก็เอาไปทำนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เพราะรื้อฟื้นความจำเก่าๆสมัยเด็กๆนะครับ แล้วก็พอโตแล้วเราก็ได้เรียนทางวิศวกรรม เรียนทางอะไรมา เราก็จะสร้างเครื่องกลั่นเหล้าให้นะครับ ง่ายๆนะครับ เหมาะสำหรับครัวเรือนนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ก็ติดตามที่คลิป ติดตามที่ Facebook ติดตามที่เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์คนพัทยา.com แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็เข้าไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมสอนให้ ก็ใครอยากทำก็เป็นธุรกิจชุมชนนะครับ จดกลุ่มจดอะไร แล้วก็ขอกู้ SME ก็ได้นะครับ หรือใครไม่กู้ก็ไม่เป็นไร ใครมีศักยภาพก็เอาไปทำกินเองตามหมู่บ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังใหม่